ส้มตำค่ะ ส้มตำตำเองค่ะ อาหารถ้าจะให้เป็นอาหารที่มีคุณภาพ เราควรตำเอง เพราะเราจะรู้ว่ามันสะอาดไหม มันเหมาะกับเราไหมนะคะ พอดีได้มะละกอมาหนึ่งลูกหนึ่งผล จะค่อนข้างใหญ่ ก็เลยใช้แค่นิดเดียว เพราะเราต้องการแค่หนึ่งที่นะคะ ก็ตำปลาร้าค่ะ ใช้ปลาร้าตัวนี้นะคะ ใส่น้ำปลานิดหน่อย ใส่กระเทียม ใส่พริกเนาะ แล้วก็ใส่น้ำปลาตัวนี้ น้ำปลาแมคเคอเรล ผักตำลงไปด้วย ก็คือใส่เปรี้ยวก็คือมะกอก ปลาร้ามะกอก ปลาร้าแล้วก็มะกอกนะคะ ใส่วันนี้มีมะเขือเทศ ซื้อมะเขือเทศได้ มีมะนาวลงไปด้วย พริกใช้พริกขี้หนูสวน ใช้อันนี้ผักแพว อันนี้ผักขะแยง มีผักขะแยงกับผักแพว ตำใส่ลงไปด้วยค่ะ เพื่อให้มีรสชาติที่กลมกล่อม เพื่อเพิ่มความนัวไป เขาใส่ผงชูรสกันก็ใส่บ้างนะ แต่ใส่นิดเดียว เพราะว่าเราใช้น้ำปลาดีๆ แล้วก็ใช้ปลาร้า พอปลาร้านัวๆ ปลาร้าที่ปรุงสุกแล้วนะคะ ก็ลองมาทานดู มันแซ่บจ้ะท่านผู้ชม มันแซ่บแท้ๆ น้ำตาลไม่ใส่ค่ะ เพราะตำปลาร้ามันก็ไม่ควรจะใส่น้ำตาลเนาะ แซ่บเหลือเกิน ใส่พริกไป 9 เม็ด พริกขี้หนูสวน 9 เม็ด ใส่มะกอกเยอะอยู่ กี่ลูกไม่รู้เนี่ย ท่านผู้ชมลองดูเม็ดมะกอก ซื้อถุง 10 บาทเองค่ะ มันใส่ แต่ไม่ใส่หมดหรอก ใส่แค่ประมาณ 4-5 เม็ดมั้งนะคะ ไม่ได้ใส่หมด แต่ใส่ช่วยก็คือใส่ นี่ค่ะ ใช้ความเปรี้ยวของมะนาวช่วยด้วย ใส่มะนาวไปหนึ่งผล ใช้มะเขือเทศก็ประมาณ 5 6 7 ผล มะเขือเทศ เลือกเอาลูกสุกๆ ไป มะละกอเหลืออีก เดี๋ยวพรุ่งนี้ตำได้อีก เพราะฉะนั้นมะละกอหนึ่งลูกหรือหนึ่งผลเนี่ย เราก็จะตำได้สองครั้งเนาะ ถ้าตำไม่หมดเราก็ไปผัดไข่ หรือไม่ก็แกงส้มต่อ เพราะว่าถ้ามันจะเยอะไปนะคะ แต่ว่าเราจะได้ไม่ต้องเอาผักมาแอ้มเยอะ ก็เลยพอดีมีผักขะแยง ผักแพว ก็ตำลงไปด้วยกันซะหมดเรื่องหมดราว จะได้เวลาทานจะได้ง่ายๆ ขึ้น <laughs> ทานส้มตำปลาร้าอร่อยๆ ด้วยกันนะคะ เชิญค่ะ Tofan19 ชาแนลค่ะ สวัสดีค่ะ มาทานด้วยกันนะคะ มื้อเบรกๆ บ่ายๆ ค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะ